สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กวีก็จะพาท่านมาเที่ยว วัดปากน้ำภาษีเจริญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนบริเวณที่ให้อาหารปลานะครับ ก็มีผู้ นะครับที่ใจเป็นบุญเป็นกุศล นะครับ ได้นำ อาหารมาให้กับปลาตรงบริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีคนเข้ามา ทำบุญ เยอะพอสมควร นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น วันอาทิตย์นะครับที่ว่า มีสาธุชนเข้ามาเยอะๆในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นการพักผ่อนนะครับทั้ง ทางกาย แล้วก็ทางใจนะครับทำให้ มีความสุข ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะมาก็เข้ามาทำบุญตรงวัดนี้ได้นะครับ
ลงมาเหรอ วางไว้นี่แน่ ไม่เอา นั่นไปหมดเลยเนี่ย
ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้าพระมหาเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันครับ ส่วนนี้เป็นโทรศัพท์สมัยก่อนนะครับ บางคนก็เกิดทัน บางคนก็อาจจะเกิดไม่ทันนะครับ ดูรูปทรงก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้หาชมได้ยากแล้วนะครับสำหรับโทรศัพท์แบบนี้นะครับเมื่อสมัยก่อน ส่วนท่านใดที่อยากจะชมนะครับ ก็ให้มาชมที่วัดนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิทยุนะครับสมัยก่อน มีทั้งเก่าและก็ กลางๆนะครับ มาวางไว้ให้ได้ชมกัน ส่วนชิ้นนี้นะครับเป็นแผ่นเสียงนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากแล้วนะครับ สมัยนี้ และก็ยังมีความสวยงามในแบบต่างๆ ให้ ได้ชมกันนะครับ ที่นี่ได้จัดแสดงโชว์ไว้ นะครับสำหรับ เพื่อให้สาธุชนได้ขึ้นมาเที่ยวชมนะครับ และยังคงวิถีดั้งเดิมเอาไว้นะครับ ส่วนห้องนี้นะครับใช้สำหรับขึ้นมากราบพระแล้วก็ นั่งทำสมาธินะครับ บริเวณห้องก็จะกว้างขวางแล้วก็ สะอาดสวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็มี สาธุชนนะครับขึ้นมาก็ เยอะพอสมควรนะครับ มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ห้องนี้ก็คือเวลาสาธุชนนะครับเดินตามจุดต่างๆมาจนเราเมื่อยแล้วเราก็สามารถ ที่จะขึ้นมายังห้องนี้ได้นะครับมานั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาชมความงามนะครับรวมถึง เสาที่เห็นลวดลายอยู่เบื้องหน้านี้ก็อยู่ภายในห้องนี้นะครับ เป็นเสาฉลุลาย สีทองนะครับสวยงามมากเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะ มาเที่ยววัดปากน้ำแห่งนี้ก็มาได้เลยนะครับ มาชมความงามตามจุดต่างๆภายในบริเวณ วัดนะครับบางคนมาครั้งเดียวก็จะเดินไม่ทั่วถึงนะครับก็ เราก็จะสามารถที่จะขึ้นมาชม ความงามตามจุดต่างๆได้นะครับ และกวีก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆ และท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจกวีมาจนถึงณเวลานี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กวีในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ